แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 5,000 คำเกี่ยวกับจรวดมิสไซล์น้ำรุ่นใหม่ของไทยปี 2026 และราคาสำหรับช่อง Motion Mode โดยไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนาและรวม intro ของช่องในภาษาไทยตามที่คุณขอไว้ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motion Mode ช่องที่นำเสนอข่าวสารด้านเทคโนโลยีด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ล่าสุดจากประเทศไทยและทั่วโลกสำหรับวันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆที่กำลังเป็นกระแสในวงการเทคโนโลยีอาวุธของไทย นั่นก็คือจรวดมิสไซล์น้ำรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศไทยในปี 2026 ซึ่งเป็นอาวุธที่ถูกพัฒนาอย่างลับๆ และเพิ่งมีการเปิดเผยข้อมูลบางส่วนออกมา เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับความสามารถ ราคาโครงสร้างและอนาคตของเทคโนโลยีจรวดมิสไซล์น้ำไทยรุ่นใหม่นี้กันครับ ประเทศไทยในปี 2026 ได้แสดงความก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีอาวุธเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในสายงานของมิสไซล์ซึ่งหนึ่งในโปรเจกต์ที่สร้างความฮือฮาอย่างมากในเวลานี้คือโครงการพัฒนาจรวดมิสไซล์น้ำรุ่นใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีผสมผสานระหว่างแรงขับจากน้ำแรงดันสูงและการควบคุมทิศทางด้วยระบบอัจฉริยะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจทหารบก ทหารเรือและภารกิจค้นหาและกู้ภัยในภาวะฉุกเฉิน โปรเจกต์นี้มีชื่อเรียกภายในว่า Water Viper 26 ซึ่งเป็นชื่อเล่นที่มาจากคุณสมบัติของจรวดที่สามารถเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วคล้ายงู และใช้แรงดันน้ำในการปล่อยตัวออกจากฐานยิง โดยจรวดนี้มีความยาวประมาณ 2.5 เมตร น้ำหนักรวมอยู่ที่ 38 กิโลกรัม และใช้ระบบยิงแนวตั้งแบบพกพาซึ่งสามารถติดตั้งบนเรือเร็วหรือยานรบทหารภาคพื้นดินได้อย่างยืดหยุ่น หัวใจสำคัญของ Water Viper 26 คือเทคโนโลยี Hydroburst Engine ซึ่งเป็นระบบแรงดันน้ำขั้นสูงที่สามารถผลิตแรงดันได้ถึง 180 บาร์ในเวลาไม่ถึง 3 วินาทีทำให้สามารถส่งจรวดออกไปในระยะไกลถึง 3.2 กิโลเมตร ภายในเวลาเพียง 6 วินาที และยังสามารถควบคุมทิศทางในอากาศได้ถึง 3 ทิศทางผ่านระบบปีกเล็กด้านท้ายที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงลมและแรงดันอากาศ นอกจากประสิทธิภาพในการบินแล้ว Water Viper 26 ยังถูกออกแบบมาให้ใช้หัวรบแบบผสมที่สามารถติดตั้งได้ตามภารกิจ เช่นหัวรบเจาะเกราะหัวรบควัน หรือแม้แต่หัวรบปล่อยสารเคมีควบคุมพื้นที่ในภารกิจสงครามจิตวิทยา ตัวหัวรบสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายเพียงใช้ชุดเครื่องมือมาตรฐานของทหารภาคสนาม การพัฒนา Water Viper 26 นี้เป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ กองทัพเรือไทยและบริษัทเอกชนด้านวิศวกรรมอวกาศในประเทศไทย โดยมีการทดสอบภาคสนามมาแล้ว 3 ครั้งซึ่งผลการทดสอบครั้งล่าสุดในจังหวัดระยองแสดงให้เห็นว่าจรวดสามารถทะลวงเป้าจำลองที่อยู่ห่างไป 2.9 กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำภายในเวลา 5.8 วินาที ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับเป้าหมายสูงสุดของโครงการ สำหรับวัสดุของตัวจรวดนั้นมีการใช้วัสดุผสมพิเศษที่เรียกว่าคาร์บอนไทเทเนียม reinforced polymer ซึ่งเป็นวัสดุที่น้ำหนักเบาทนต่อแรงดันน้ำและแรงกระแทกจากการยิงในระยะประชิดได้ดีมาก ช่วยให้ตัวจรวดไม่แตกหักหรือหลุดโครงสร้างระหว่างการยิงหรือบินกลางอากาศ และยังกันน้ำได้ 100%แม้จมอยู่ในน้ำลึกถึง 50 เมตรก่อนการยิง ระบบควบคุมการยิงของ Water Viper 26 ใช้รีโมทคอนโทรลที่มีระยะไกลสุดถึง 4 กิโลเมตรผ่านคลื่นความถี่เข้ารหัสพิเศษแบบ AES 512 ซึ่งทำให้ยากต่อการถูกแฮ็กหรือรบกวนสัญญาณจากศัตรู นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกเป้าหมายอัตโนมัติด้วยกล้องอินฟราเรดและเลเซอร์ไกด์ทำให้จรวดสามารถติดตามเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ได้โดยอัตโนมัติ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Water Viper 26 คือสามารถยิงจากใต้น้ำได้ โดยมีการพัฒนาโมดูลยิงใต้น้ำขนาดเล็กที่สามารถติดตั้งได้กับยานใต้น้ำไร้คนขับ หรือแม้แต่เรือดำน้ำขนาดเล็กซึ่งจะเป็นการขยายขีดความสามารถของกองทัพเรือไทยให้สามารถตอบโต้ในภารกิจลับ หรือป้องกันการรุกรานจากแนวชายฝั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในด้านราคานั้นทางกองทัพไทยยังไม่ได้ประกาศราคาจำหน่ายต่อสาธารณะแบบเป็นทางการ แต่จากแหล่งข่าววงในที่ใกล้ชิดกับผู้ผลิต มีการประเมินว่าจรวด Water Viper 26 จะมีราคาต่อชุด รวมฐานยิงและรีโมทควบคุม อยู่ที่ประมาณ 4.6 ล้านบาทไทยต่อชุด หรือประมาณ 130,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ประหยัดเมื่อเทียบกับจรวดมิสไซล์ประเภทเดียวกันจากต่างประเทศที่มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-10 ล้านบาทต่อชุด สำหรับการส่งออกไปยังต่างประเทศนั้น ขณะนี้มีข่าวว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนามแสดงความสนใจอย่างสูงในการนำเข้า Water Viper 26 ไปทดลองใช้งานในภารกิจลาดตระเวนทะเล โดยเฉพาะในพื้นที่ทะเลจีนใต้ซึ่งมีความตึงเครียดด้านความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง อนาคตของ Water Viper 26 นั้นยังเปิดกว้างมากเพราะเทคโนโลยีนี้สามารถต่อยอดไปยังระบบปล่อยดาวเทียมขนาดเล็กจากทะเล หรือแม้แต่พัฒนาเป็นระบบอาวุธสำหรับยานอวกาศไทยในอนาคต ซึ่งหน่วยงานอย่างองค์การสำรวจอวกาศไทยก็เริ่มเข้ามามีบทบาทร่วมในเฟสต่อไปของโครงการแล้ว ทีมวิศวกรไทยได้ให้คำมั่นว่าในปี 2027 จะมีการเปิดตัวรุ่นพัฒนาใหม่ของ Water Viper ที่ใช้ระบบไฮโดรเจนผสมกับเทคโนโลยีการชาร์จพลังงานจากโซลาร์เซลล์ขนาดจิ๋ว ซึ่งจะช่วยเพิ่มระยะยิงได้ถึง 6 กิโลเมตร และควบคุมได้ด้วย AI เต็มรูปแบบ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่น่าทึ่งของจรวดมิสไซล์น้ำรุ่นใหม่ Water Viper 26 จากประเทศไทยในปี 2026 ที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีของกองทัพไทยอย่างชัดเจน และอาจกลายเป็นหมุดหมายสำคัญขององค์การพัฒนาอาวุธน้ำแรงดันในระดับสากลในอนาคต หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้รับรู้ข้อมูลใหม่ๆจากวงการอาวุธไทยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของช่อง Motion Mode สวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากต้องการเวอร์ชันอื่นเช่นภาษาอังกฤษหรือต้องการภาพประกอบหรือ timecode วิดีโอ เพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับ